มุสลิมเท่านั้นพรรคประชาชาติเป็นของพี่น้อง ทุกคนครับ
คือจริงๆประชาชาติพบประชาชนเราไม่ใช่แค่เริ่มแต่วันนี้จริงๆสสแต่ละคนแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตก็ลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า วันสองวันนี้นะครับทางพรรคประชาชาติเราเริ่มตั้งแต่เมื่อวานที่จังหวัดปัตตานีเมื่อวานปัตตานีเราพบผู้นำศาสนาแล้วก็พบ เยาวชนในเขตจังหวัดปัตตานีวันนี้ก็มีโปรแกรมที่นราธิวาสนะครับก็ มาที่อำเภอตากใบก่อนนะครับเป็นพื้นที่แรกในจังหวัดนราธิวาสเหตุผลเพราะว่า เราได้รับการร้องเรียนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบในยุคโควิดนะครับ หลายๆเรื่องเราก็อยากรับฟังปัญหากับพี่น้องในตะเข็บชายแดนที่ได้รับผลกระทบซึ่งเราก็มาเห็นสภาพความแตกต่างในอดีตกับปัจจุบันมันเห็นชัดนะครับว่า สถานการณ์การทำมาค้าขายและก็เมื่อกี้ก็พี่น้องได้สะท้อนหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการ ค้าขายของพี่น้องที่นี่ว่าได้รับผลกระทบมากกับสถานการณ์โควิดนั่นคือส่วนหนึ่งของเป็นหน้าที่ของประชาชาติเราอยู่แล้วที่จะต้องมารับฟังปัญหาครับข้อมูลที่ประชาชนได้สะท้อนมานั่นคือเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินะครับประเทศก็คือเปิดประเทศจากส่วนกลางแต่ว่าไม่ได้เหลียวแลกับพี่น้องที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเลยนะครับไม่เฉพาะแต่ตะเข็บชายแดนที่จังหวัดนราธิวาสตะเข็บชายแดนของภาคอื่นๆกลับไม่ได้รับการให้ความสำคัญการเปิดประเทศของรัฐบาลชุดนี้กลับให้ความสำคัญการลงเครื่องบินมาอยู่ที่กรุงเทพและก็ไป บริเวณอื่นๆของประเทศแต่พี่น้องที่อยู่ตะเข็บชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากการค้าขายมีมากอันนี้เราอยากสะท้อนให้รัฐบาลให้ความสำคัญซึ่งท่านซูการ์โนพรรคประชาชาติเราก็ได้สะท้อนในสภาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับการยื่นญัตติอภิปรายด้วยวาจาถูกไหมครับครับ
นกต้องมีคน คนต้องมีเพื่อน อยู่ต่างเรือนก็เป็นเพื่อนกันได้ ต่างชาติพันธุ์ไม่สำคัญอันใด อยู่ที่ใจ ให้สายสัมพันธ์ พุทธคริสต์อิสลาม คือนิยามแห่งความสุขสันต์พระเจ้าแผ นดิน ก็องค์เดียวกัน ธงไตรรงค์ก็สีเดียวกัน ต่างเผ่าพันธุ์ก็คนไทยตาดำดำ ขอกฎหมายเทียมเท่ากันทุกทีสังคมวันนี้ อย่ามีเลื่อมล้ำเคารพความต่างทางวัฒนธรรม เพื่อจะนำสู่ประชาชาติไง ประชาชาติจะไม่ขาดอุดมการณ์กลางเหนือใต้อีสานร่วมสมานกันได้ สร้างสันติสุขทั่วทุกถิ่นไทยประชาชาตินี่ไง หัวใจของบ้านเรา พุทธคริสต์อิสลาม คือนิยามแห่งความสุขสันต์พระเจ้าแผ่นดิน ก็องค์เดียวกัน ธงไตรรงค์ก็สีเดียวกัน ต่างเผ่าพันธุ์ก็คนไทยตาดำดำ ขอกฎหมายเทียมเท่ากันทุกที สังคมวันนี้ อย่ามีเลื่อมล้ำเคารพความต่างทางวัฒนธรรม เพื่อจะนำสู่ประชาชาติไง ประชาชาติจะไม่ขาดอุดมการณ์กลางเหนือใต้อีสานร่วมสมานกันได้ สร้างสันติสุขทั่วทุกถิ่นไทยประชาชาตินี่ไง หัวใจของบ้านเรา ประชาชาตินี่ไงคือหัวใจของบ้านเรา
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น